ครับโดยชายจะสวมชุด
ช้างน้อย
บาจูมาลายูสีขาวนะครับคาดเอวสีเข้มนะครับส่วนฝ่ายหญิงนะครับจะสวมชุด
น่ารัก มีช้างใหญ่
บาจูบายาครับสีขาวนะครับ
ช้างเผือกไปไหนแล้ววะ พี่เห็นแวบๆอืม กินกูต้าไว้เดี๋ยวช้างตัวนี้
เหมือนผู้หญิงที่ผิวดำระโบะ
ขาวจุงเบย ไปแล้วเออ
Ministry of Culture
มันเป็นมันเป็นพื้นที่เดียวอ่ะที่ ที่
that has a duty to create is to act as the national center for artistic endowment.
มีขาย
The master craftsmen are responsible state, an artwork of incalculable value. The important accomplishment ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงถือว่าเป็นพระราชภารกิจในพระบรมราชูปถัมภ์โดยตรงในอดีต เพื่อยังให้ศักดิ์ศรีแก่บ้านเมือง เป็นการบำรุงพระศาสนาให้รุ่งเรืองส่งเสริมพระเกียรติยศให้ปรากฏในแผ่นดิน และช่วยผดุงการช่างศิลป์ต่างๆสำหรับบ้านเมืองให้เจริญและดำรงอยู่ได้ ภารกิจในความรับผิดชอบของสำนักช่างสิบหมู่ สร้างสรรค์งานประณีตศิลป์ งานจิตรกรรม และงานประติมากรรม รวมทั้งงานศิลปะประยุกต์ที่เป็น Or witness the amazing phenomenon called the Festival of Trees that make light the large rose and the leaf and water and a bridge that connects the three islands together and are visible to the continually.
นี่ใช้ได้หลายอย่างเลย
ร้อยสามสิบครับ ไว้เดินไปในบ้าน
นึกว่าอยากเลยบอกให้จัดเพื่อจะได้กินด้วย
โอ้โหกูไม่จัดหรอกไอ้เหี้ยใหญ่เกิน
หมดมึงเพื่อช่วยกิน
แป๊บเดียวไอ้สัตว์หมดบอกเลย
ขายหม้อเปล่ามึง
เอาบ้านเชียงนี่นะ
ไม่มันสมบูรณ์ทุกใบเลยวะ
ของใหม่เปล่า เฮ้ยเดี๋ยว
บ้านเชียง
เขาคงไม่เขาคงไม่เอาของเก่ามาทำ
อาเซียน บ้าเธอ เอแม่เหรียญ
นี่เอาของฉัน
ช้างยืน นี่นี่มันนั่งเหรอ มันก็ยืนกันหมด กล้วยลูกพ่อ <laughs> เออว่ะ <laughs> ใช่เลยเนี่ย กล้วย ว้าชิบหายแล้วกูอัดคลิปอยู่